สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพชร
สวัสดีค่ะเพชร ค่ะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายการ Wheel Share นะคะ
แชร์ครับผม
ค่ะทุก สี่โมงสิบนาทีบ่ายสี่โมงสิบนาทีคุณผู้ชมก็จะเจอพวกเราสองคนค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความรัก
ความรักถูกต้อง
ใช่ความรักก็จะอบอวลไปหมดเลย
ทุกอย่างเป็นสีชมพ
ดอกูกุหลาบอะไรอย่างนี้ก็จะอบอวลกันไปหมดเลยนะคะ
อย่างนี้
วันนี้เนี่ยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเนี่ย
อืม
เราสองคนเนี่ยก็เลยมีเรื่องราวของความรักของคู่รักคู่หนึ่งซึ่งเป็นคนพิการคนหนึ่งและเป็นคนไม่พิการหนึ่งท่าน
อืม อืม คนหนึ่งอ๋อ
ค่ะ มาเพื่อที่จะมาร่วมแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พวกเรา
มาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ใช่ ได้รับทราบกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าความรักของพี่เขาสองคนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่แล้วเขาใช้ชีวิตด้วยกันต่อไปยังไงเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามาพบกับพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ
ครับเชิญครับ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท บี ดี ไอ Group จำกัด น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ยินดีต้อนรับนะครับ พี่กิติชัยเนตรพิสารวณิชครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชัยครับ คำถามแรกเลย
อ่า
พี่ชัยใช้ชีวิตอยู่บน Wheel Share มากี่ปีแล้วครับ
จะยี่สิบแปดจะยี่สิบเก้าปีนะ
ยี่สิบปีโอ้ค่อนข้างนาน
อื
จะยี่สิบเก้าปีแล้ว
ค่อนข้างนาน
มก็นานเหมือนกันเนาะเกิดเหตุอะไรขึ้นเล่าให้พวกเราฟัง
ฮะ
เอ่อเกิดเหตุตั้งแต่อายุประมาณสิบหกย่างสิบเจ็ดนะฮะก็ไปเรียนกรุงเทพนะรุ่นพี่คนหนึ่งรุ่นพี่ ที่รู้จักจากโรงเรียนเก่าเนี่ยสำชัญคนหนึ่งก็วันเกิดเขานะก็ชวนไป ชวนไปเที่ยว
เลี้ยงฉลองอ่าครับ
เมาอ่าเรามีเมา เมาเสร็จเขาก็จะไปส่งเรากลับบ้านนะครับนั่งไปกับเขาก็สรุปก็คือว่าเขากับเพื่อนเขาเนี่ยแข่งรถกันเขาเมามากแล้วก็ขับรถฝ่าไฟแดงไปตลอดทางเลยกำลังจะถึงบ้านอยู่แล้วนะกำลังจะถึงห้องพักอยู่แล้ว
ค่ะ
ชนเข้ากับรถที่เขาไฟเขียวมาปกติชนเข้ากลางลำในความเร็วก็สูงสุดที่มีของรถวิ่งเลยฮะ
โอ้โห
อืม
ครับก็ คนในรถที่เสียชีวิตไปหนึ่งคนผมนั่งข้างหลังตรงกลาง ความแรงมันก็กระแทกเข้าไปทำให้ไหล่สองข้างเนี่ยกระแทกเข้าเบาะคู่หน้า
ครับ
แล้วก็กระดูกต้นคอเนี่ยมันโดนกระชากอย่างแรงนะครับ
จึงไปข้างหน้าเหรอพี่
อ่าใช่ ก็หัก ทับเส้นประสาทแตกทับเส้นประสาทนะ
อืม
ตื่นมาก็ไปอยู่โรงพยาบาลก็ ไม่รู้ตัวแล้วว่าเป็นอะไรแต่
ครับ
ค่ะ
มันยกแขนยกขาไม่ได้นอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแหละครับสองสองเดือนกว่า คนมาก็ร้องไห้พ่อเข้ามาก็ร้องไห้ พูดเราก็แต่เรายังหลั่นล้าอยู่นะเรายังไม่รู้เรื่องอะไรว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันก็หาย
อืม
แขนขาฉันก็อยู่ครบนี่หว่า
อืม
เดี๋ยวมันคงฟื้นเดี๋ยวมันคงอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรนะกลับมาอยู่บ้านสามเดือนก็แล้วหกเดือนก็แล้วปีหนึ่งก็แล้วพอเริ่มปีหนึ่งเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย คงไม่ใช่ละฉันคงไม่ได้เก็บกลับไปง่ายๆแล้ว
ชีวิตเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปละคราวนี้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ตอนที่เริ่มรู้ตัวว่าพิการ คนที่เคยทำอะไรได้เองทุกอย่างแล้ววันหนึ่งเนี่ย จะกินน้ำจะกินข้าว จะอาบน้ำจะ ขับตะทาย กระทั่งก็เป็นจนมัน วันหนึ่งมันมันมันเน่า มันมีกลิ่นมันหนูตาย
อืม ครับ
เขาเรียกว่าเนื้อตายจนไม่กินพ่อกับแม่ก็รู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วไม่ไหวเขาดูแลเองไม่ได้ด้วยนะครับก็เลยจ้างจ้างจ้างคนมาดูแล
เพื่อจะได้จะได้ใกล้ชิดคอยดูแลทำแผลอะไรให้ครับ
ทำแผล ทำแผลด้วยแล้วก็ป้อนข้าวป้อนน้ำในช่วงที่พ่อไปทำงาน
อืมพ่อก็จะได้มีเวลาไปทำงานมากขึ้นนะครับแล้วอะไรครับพี่ที่ทำให้พี่มีกำลังใจกลับมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งครับ
แม่ไปทำงานใช่ใช่ใช่ หกปีเต็มๆที่ ที่ที่เป็นมาแล้วก็เฮ้ยมันไม่หายเว้ยมัน มันยังไม่มีวี่แววเลยซ้ำว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็แถมพยายามฆ่าตัวตายยังไง โดยวิธีอะไรก็ไม่ไปสักที
ครับ
ใจใจก็รู้สึกคงอยู่กับมันแล้วกัน
อืม
พ่อแม่ก็จ้างคนมาดูแลก็เราก็มีเพื่อนแต่ตอนนั้นก็ตัดขาดโลกเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ทำไม่กล้าออกนอกบ้านไม่กล้าเจอคน
อืม
ดูทีวีฟังวิทยุเนี่ยผมเอารีโมทมาวางตรงคาง
อืม
แล้วก็ผมก็ทีวีอยู่ปลายเท้านอนอยู่ที่บ้านก็รีโมทก็เปลี่ยนช่องกดทีวีไปเรื่อยเปลี่ยนดูช่องนู้นช่องนี้
อืม อืม
อืม
อยู่กับมันอย่างเงี้ยทั้งวันนะฮะ
ขอขอขอโทษครับพี่ชัยครับตอนนี้คือร่างกายพี่ชัยเนี่ยขยับได้เฉพาะ
ค่ะ
อ๋อ
จากจากไหล่ลงมาเลย
ใช่
ใช่ไหมครับ
เอ่อยกได้ยกไหล่ได้แต่ว่า
ยกไหล่ได้ยกไหล่
แต่
อืม
ได้
ว่าใต้ไหล่ลงมาเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้เลย
อ่า
สังเกตไหมว่าเป็นมากกว่าเพชร
มากกว่าอ่า
อืมก็คือเพราะว่าพี่ชัยเป็นประมาณ ซี สี่
ครับ
คือกระดูกสันหลังตรงบริเวณคอแต่ว่าสูงกว่าข้อที่สี่
อืม
ของเพชรเนี่ยข้อที่ห้า
อืม
คือถ้าคัดข้อที่สี่ไปปุ๊บมันก็จะลงมาหมดเลย
อืม
แต่ของเพชรเนี่ยก็คือข้อที่ห้าเพราะฉะนั้นข้อที่หกเจ็ดแปดลงมาหมดเลยแต่เพชรก็คือจะมีอวัยวะที่ข้างด้านบนที่จะใช้ได้มากกว่าพี่ชัย
อืม อืม
เช่นหัวไหล่อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าปลายนิ้วหรืออะไรเงี้ยเราก็จะกำไม่ได้เหมือนกัน
เออพี่ชัยก็ใช้อวัยวะในการขยับก็คือส่วนใหญ่ใช้
อ่าใช้ส่วนที่มันยังเหลือ
เออส่วนใหญ่ก็จะใช้คาง
ใช้ใช้คางในการกดรีโมทในการดูทีวีดูอะไร
<laughs> ใช้ส่วนที่มันยังเหลือ ใช่ใช่ฟังวิทยุดูทีวี
อืม
ค่ะ
ชีวิตก็อยู่สองอย่างนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้คบเพื่อนไม่ได้ต่อใครไม่ออกไปไหนไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น
มาเข้าเรื่องความรักของพี่ชัยกันบ้าง
อืม
ว่าคือสิบหกปีที่ผ่านมา พี่ชัยก็นอนอยู่ที่บ้านใช่ไหม
อืม
แล้วมามีความรักกันได้ยังไงคะพี่
ผมเก็บตัวอยู่กับบ้านสิบหกปีนะครับเอ่อจนที่บ้านก็ซื้อคอมพิวเตอร์ให้น้องน้องเพื่อใช้การศึกษาใช้การ
ครับ
ค่ะ
อ่าเรียนอะไรเงี้ยก็เห็นคอมพิวเตอร์แล้วก็เออคือเราเป็นคนชอบเทคโนโลยี
อืม
สนใจสนใจอยู่แล้วฮะแต่ก็มองหาวิธีในการเล่นมันไม่ได้
ค่ะ
เพราะจะเล่นได้ยังไงมือใช้ไม่ได้
อ่า
ก็คิดอยู่แต่ว่าไปดูรายการทีวีแล้วก็
อ่า
มันมีรายการหนึ่งบอกว่าเมาส์ ที่มันมีลูกกลิ้งอยู่ด้านล่างเนี่ยแต่เราเห็นเมาส์ที่มีลูกกลิ้งด้านบน
อืม ค่ะ
เฮ้ยบอกเฮ้ยเอ๊ะมันน่าจะเอามาดัดแปลงใช้กับกับกับเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับรีโมทคอนโทรลทีวีได้ก็เริ่มเล่นตั้งแต่
อื ม
เริ่มเล่นค่ะ
นั้นมา มีคนแนะนำเบื้องต้นนิดนึงแล้วก็เล่นด้วยตัวเองอ่ะพอดีนั่นแหละฮะว่างเยอะครับไม่มีอะไรทำ
ค่ะ
อืม
เล่นมันทั้งวันนะฮะ
ก็หลังจากที่เล่นอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ คุยกับแฟนตอนไหนที่อินเทอร์เน็ตใช้โปรแกรมอะไรหรือคุยกันผ่านอะไร
ก็เนี่ยแหละฮะก็เริ่มเข้ามาอินเทอร์เน็ตปุ๊บมันก็เหมือนเปิดโลกใหม่ให้เราอะ
ครับ
เออ
ทั้งที่เราอยู่บ้านแต่ว่าเฮ้ยเราสามารถคุย เอ็ม เอส เอ็น กับคนนู้นที่นี่ได้ที่นั่นได้เออเริ่มเริ่มมาก็
ค่ะ ค่ะพี่
เอ็ม เอส เอ็น ละ เอ็มเอส
อืม
เอ็น ละไอ
เอ็ม เอสเอ็น
ซี คิวไม่ได้เล่น
เอ็น
อ่าฮะ เอ็ม เอสเอ็น
อืม
ใช่
ครับ
สาวๆก็เริ่มโตแล้วแล้วก็เขาก็เล่นเกมออนไลน์
ค่ะ
ครับ
มันเป็นเกมเลี้ยงสัตว์ออนไลน์แล้วก็มาใช้ชื่อเราเล่นนะ
อืม
แล้วเวลาเขาไปเรียนกรุงเทพเขาก็ฝากเราช่วยเล่นมันก็ทำให้รู้จัก รู้จักแฟนผมตอนนั้น
มีน้องสาวเป็นสื่อกลางสื่อรัก
นั่น อ่า
อื
แล้วยังไงพี่เอาต่อต่อต่อ
ม
ฮะก็
รู้จักยังไงล่ะทีนี้เขาพี่เขาเล่นยังไงล่ะพี่ผู้หญิงอ่ะ
คือไอ้
เอาไม่ได้แล้วทีนี้เรา
พอพอก่อนพอก่อนทีนี้มาถามมา
อ่า
เออ
ถามพี่ชัยฝั่งเดียวไม่ถูกต้องละ
ไม่ถูกต้องละเราต้องถามสองท่าน
เดี๋ยวเราเชิญพี่เข้ามาอีกคนดีกว่าเป็นแฟนพี่ชัยเลย
เออใช่ ชื่อว่าพี่
พี่ปิยรัตน์
หรือ
พี่นุกของเรา
เออพี่นุกนะคะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราเชิญพี่นุกนะคะ
อืม
เข้ามาคุยกับเราอีกคนนึงค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ได้สงสาร
ไม่ต้องแต่งได้ไหมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคนแหละ
อะไรที่ทำให้พี่ชัยคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่คิดว่าใช่ของพี่
ขอต้อนรับนะครับพี่นุกปิยรัตน์ผู้จรัสครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับพี่นุก
ค่ะ
ค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ตอนที่รู้จักพี่ชัยครั้งแรกเนี่ยรู้ไหมว่าพี่ชัยเขาเป็นคนพิการนั่งรถ Wheel Share
เอ่อตอนแรกไม่รู้ค่ะเพราะว่าก็คือเล่นเกม
ค่ะ เล่นเกม
เล่นเกมกัน
เล่นเกมเจอกัน
พอคุยกันบ่อยขึ้นเนี่ย ขอ เอ็ม เอส เอ็น
ทีนี้พี่ชัยเริ่มจีบยังไง
แล้วผมก็เขียนบล็อก ส่งให้เขาอ่าน
ครับ
ก็เป็นเรื่องคุยกันหาเรื่องคุยไปเรื่อย
อืม
อ่า
จนขอเบอร์โทรครับ
อืม
นั่น
อืม
แล้วเวลาโทรศัพท์เนี่ยโทรยังไงเพราะเออ
พอ
อืม
มันมีโปรแกรมมีโทรศัพท์ของ Sony มันจะสามารถเชื่อมกับ คอมพิวเตอร์ได้
ครับ
ผ่านบลูทูธผ่าน
อ่า
ไวไฟก็แล้วแต่
คือเป็นมือถือเชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะครับ
อ่าอ่าเชื่อมโดยการไร้สายนี่นะฮะแล้วผมก็โทรผ่านคอมพิวเตอร์นี่แหละ
อืม
มันไปเรื่อยๆค่ะ
ไปมาก็ตอนแรกคุยกันเฉพาะตอน
อะไรเนี่ย
อืม
เช้าในออฟฟิศก็ไปมาคุยกันทั้งวันแล้วก็กลับบ้านก็ต่อเน็ตก็คุยกันอีก
อืม กลางวัน อ่าก็เจออีก
พูดได้ไหมว่าก็มีความรู้สึกพิเศษต่อกันโดยที่รู้ว่าพี่เขาก็เป็นคนพิการด้วยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
รู้สึกว่าสงสารหรือเปล่า
ไม่นะคะ
ไม่
อืม
อืม
ไม่ไม่ได้สงสาร
ไม่
ตอนที่เจอหน้ากันครั้งแรกเนี่ย ตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไง
อืม
ก็ ก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเจอที่ไหนพี่
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อ่า
ธุรกิจเลย
ปิ๊งเลยไหม
คือไอ้ความรู้สึกชอบอะมันคงชอบมาก่อนที่จะเจอแล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
ชอบมาก่อนแล้วล่ะแต่เจอก็ ก็คือเออเห็นเขามาสวยมากอะก็รู้สึกว่าเขาสวยมากวันแรกที่เจอ
อ่าอ่าฮะ
<laughs>
เออ
แล้วตัวพี่นุกล่ะคะตัวพี่นุกพอเจอครั้งแรกปุ๊บเนี่ยรู้สึกยังไง
พอเจอก็ยิ้มเลยแบบเอ้ยพี่พี่ชัยนี่อะไรอย่างเงี้ยคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วพอเจอก็แบบพอไปนั่งก็จับมือไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
อืม จับมือเลยจับมือพี่ชัยเลย
ไปถึงอ่าก็แบบพี่ก็ทักทายกันนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอตอนไปเข้าไปฟังสัมมนาอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเออก็นั่งแบบก็จับมือเขาลูบ
ครับ
<laughs> มือพี่อุ่นดีเย็นอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบ
อืม
น่ารักอ่ะ
ไปจ้ะ
อืม
<laughs> คือพอเจอปุ๊บเออ
แล้วก็นั่งคุยแต่ว่าพี่เขาก็มากับแบบเพื่อนๆด้วยที่เป็นพิการด้วยกันแล้วก็เลยเออรู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้ไม่ได้แปลกหรือไม่อะไรก็แบบเออก็มีคนอื่นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คนเป็นร้อยเป็นพันนะ
อืม ใช่
ครับ
อืมอะไรที่ทำให้พี่ชัยคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่คิดว่าใช่ของพี่
แต่รู้สึกว่าเออถ้าเราจะคบใครสักคนหรือว่าใช้ชีวิตใครสักคนเนี่ยเราก็ชอบคนใจดีใจเย็น แล้วเขาใช่เลย
อืม
คือเขาเป็นคนใจเย็นแล้วก็ใจดีมาก นะก็ยิ่งคุยไปนานๆยิ่งปีสองปีเริ่มรู้สึกเออเขาเขาใช่เขาคือคนนั้นที่เรา
อืม
รออยู่
อ่ะขอกู ขอที่ชูเลย ซึ้งแทน ตัวของคุณนุ๊กรู้สึกว่าพี่ชัยเนี่ยดูแลอะไรคุณนุ๊กบ้าง
ก็ดูห่วงใยนะคะแบบ เหมือนไม่ได้แบบว่า ดูแบบว่าร่างกายไม่ได้ อะไรมากแต่ก็ดูแลนู่นนี่ <laughs> เอาใหม่
<laughs> ครับได้ครับ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นคู่คู่กันเนี่ยนะคะแพทย์มีความรู้สึกว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเนี่ยจะต้องดูแลกันแต่เป็นการดูแลซึ่งกันและกัน
อืม
คนหนึ่งเขาอาจจะดูแลในส่วนของร่างกายอีกคนหนึ่งอาจจะดูแลในส่วนของจิตใจแต่มันจะต้องเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการดูแลซึ่งกันและกันนะเป็นเขาเรียกว่าเอื้ออาทรซึ่งกันและกันผ่านมากี่ปีคะพี่จนกระทั่งตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตด้วยกัน
อืม อืม
สามปี ผมก็เริ่มคุยกับที่บ้านผม
ค่ะ
แล้วก็เริ่ม เชิญพ่อกับแม่เข้ามาเพื่อคุยกับแม่เรานะให้แม่เราให้แม่เราช่วยช่วยช่วยพูดตามภาษาผู้ใหญ่นะ
อืม
ค่ะในที่สุดเนี่ยก็แต่งงานกันใช่ไหมคะพี่อ่าวันนั้นวันนั้นก็เป็นไงคะพี่ตื่นเต้นไหม
คือก่อนก่อนที่จะมาเออก่อนจะมาก่อนจะมาถึงงานแต่งงานเนี่ยอุปสรรคก็มีแน่นอนคืออย่างน้อยๆผู้ใหญ่
ในวันแต่งงาน
อืม
ผู้ใหญ่ฝั่ง ฝั่งผมนะ
อืม
แล้วก็เพื่อนฝั่งผมนะ
อืม
ไม่เห็นด้วย
ฝั่งพี่
เนี่ยแปลกใจไหม
แปลกใจครับแปลก
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็น
ใจน่าแปลกใจ
ใช่
เรื่องที่เออไปมาฝั่งของทางนุกเนี่ยเพื่อนฝูงกับ โอเคซาบซึ้งตึงใจเราเราตีสนิทกับเพื่อนเขามาหมดแล้วครับ อันนี้ก็โอเคอยู่
จริงเราปูทางมาหมดแล้ว
อ่า
เออ
พ่อแม่เขาเราก็คุยแล้วเขากับมีปัญหาไหมครับทางที่
ไม่มีนะอืม
ไม่มีนะ คือเขาเขาโอเคกับเรานะแต่ทางบ้านเราเนี่ยกลับมีปัญหานี้
อืม เป็นห่วงเรามั้ง
ใช่ใช่อันนี้เลยไม่ต้องแต่งได้ไหม
อืม
อืม
เออก็คบกันไปอย่างนี้แหละ ก็ผมก็ฟังนะคือผมก็ไม่ใช่ดื้อหัวชนฝาว่าฉันต้องแต่ง คือก็อธิบายไปแล้วก็ ก็ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะคือผมจะผิดหวังจะคบกันไม่ได้อยู่กันไม่ได้แล้วเลิกกันไปก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าผมอยู่กันได้ผมมีความสุขทุกคนก็น่าจะมีความสุขกับผม มันเป็นความตั้งใจของเราแล้วเราคิดดีแล้ว
อืม
เราก็มุ่งตรงไปสู่สิ่งที่เราตั้งใจ
แล้วเมื่อแต่งงานกันแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น ได้ หายไปไหมคะพี่
ใช่ทุกคนที่ที่พูดมาเนี่ยบางคนก็อาจจะเจอนุกแค่ครั้งสองครั้งเจอผิวเผินไม่เคยพูดคุยไม่เคยอะไร
อืม
ก็ ไอ้คำพูดเหล่านั้นคำอะไรอย่างนั้นก็ก็เงียบหายไป
คำถามของผมอยากคำถามมากเลย วางแผนที่มีทายาทไหมครับ
คือคนแต่งงานกันคิดไหม เรื่องนี้ต้องคิดนะก็คิดพอดูโดยปัญหาหลายๆอย่างรอบด้านแล้วค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้คือไม่สามารถมีทางธรรมชาติโอกาสมีเนี่ยมันมัน ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้งคงยากมากอะยากมาก
อืม
ถือว่าน้อยมากจริงๆ
ที่จะเป็นทางธรรมชาติแต่ว่าถ้าเทคนิคการแพทย์ก็น่าจะพอมีได้แต่โดยอายุเราทั้งคู่เนี่ย
ครับ อืม
อืม
<laughs> ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคงไม่ใช่เรื่องง่าย วันหนึ่งก็รู้สึกถอดใจ
อืมก็เลยเลยหยุดไปก่อน
เราอยู่กันอย่างนี้ก็มีความสุขดี
อืม
อืม
อยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็ไป
อืมอืม
การอยู่ด้วยกันเนี่ยเพื่อที่จะมาเป็นคู่คิดกันอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเนี่ยมันมาก่อน ความสัมพันธ์อื่นๆอย่างความสัมพันธ์ทางเพศหรือความสัมพันธ์อื่นๆเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องรองไปเลย
อืม อืม
อืม
สำหรับพี่ทั้งสองคน
ความสัมพันธ์ทางใจก็มีมากกว่าความสัมพันธ์ทางกาย
อ่าใช่ถูกต้องมันก็มันจะมีความผูกพันในเรื่องของความสัมพันธ์ทางใจมากกว่าเป็นคู่คิดกันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกัน
ใช่ ค่ะ
อืม
คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
อย่างนี้ซะละมากกว่าใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
อืม
ครับก็จริงๆคือคือถ้าพูดถึง ถ้าพูดตรงคนแต่งงานกันเรื่องความสัมพันธ์ทางกายมีได้ฮะ ก็เหมือนคนทั่วไปอาจจะต้อง ให้หมอช่วยอะไรนิดนึงนิดนึงแต่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมีได้ฮะก็ถ้าเกิดในเพื่อนของคนที่ใช้ Wheel Share หรือคนพิการที่อาจจะไปสลังก็ปรึกษาหมอได้
ไม่อยากให้พี่ชัย ลองอธิบาย คำว่าความรักของพี่ชัยในทัศนคติของพี่ชัยเนี่ยคืออะไร
ผมถามว่าความรักคืออะไรคือน่าจะเป็นความ ใส่ใจห่วงใยนะเราก็พยายามใส่ความรู้สึกของเราที่ดีดีๆต่อการห่วงใยกันพูดถึงกันตลอดเวลาผมไปต่างจังหวัดถ้าเขาไม่ได้ไปด้วยก็ต้องโทรหากันทุกครั้งที่มีโอกาสเขาหรือเขาโทรหาผมทุกครั้งที่มีโอกาส
แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้ฟังเรื่องราวความรักของคนสองคนซึ่งมีความแตกต่างกันแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้บนโลกใบนี้
ใช่ค่ะเพชรส่วนตัวเพชรเนี่ยนะคะเพชรเพชรคิดว่าความรักเนี่ยหลายคนหลายคู่บนโลกใบนี้เนี่ยนะคะความรักเนี่ยเกิดจากทางความสัมพันธ์ทางร่างกายและความสัมพันธ์ทางใจ แต่มีไม่กี่คู่หรอกนะคะที่เขาจะอยู่ด้วยกันได้ด้วยใจล้วนๆ มันเกิดขึ้นแล้วค่ะกับพี่ชัยและพี่นุกนะคะซึ่งนั่งอยู่กับเราในวันนี้ ขอบคุณพี่สองคนมากเลยที่มาทำให้รายการเรา
อืมค่ะ
รู้สึกโรแมนติกแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งเนาะว่ามีความรักที่เกิดขึ้นด้วยใจ จริงๆในโลกใบนี้อ่ะ
ครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพราะที่
เลือกตักเองเลยเหรอ
ใช่ที่นี่ที่นี่ต้อง self-service อันนี้ของโปรด
เอออันนี้ก็น่ารัก
ขนมโคล่าอืม
เมนี่ค่ะเออเออ
เปรี้ยวใช้ได้เลย ฟังเรื่องราวความรักของพี่เขาเนี่ยก็รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจ
เป็นไง หวานหยด
หวานหยดย้อยเลย
โรแมนติกขึ้นมาทันที
อืมนะวันนี้นะก็เลยจะพาเพชรไปชิมของหวานดีกว่าในช่วง ล้อหมุนร้านอร่อย
ร้านหมุนร้านอร่อย
วันนี้จะพาไปร้าน Many Cups
คืออะไร
เป็นร้านไอศครีมโยเกิร์ต
อุ้ยอยากกิน
ชอบใช่ไหม
อ๋อ ไอไอติมโยเกิร์ตที่ชอบมากกว่าไอติมปกตินะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
อ๋อ ไปค่ะ ช่วงล้อหมุนร้านอร่อยวันนี้เนี่ยนะคะ เรามาอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ค่ะ อยู่ที่โครงการเดอะซีนจ้า
วันนี้นะครับก็ใกล้ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์แล้ววันเลยต้องพาเพชรมาเติมความหวานซะหน่อย
อืม หวานอยู่แล้วนะปกติอะ
อืมอืมวันนี้เราก็ต้องมาร้านนี้เลยครับ
อะไรคะ
Many Cups
ไม่นี่ค่ะ
Many Cups ค่ะไม่ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นร้านไอศครีมโยเกิร์ตแนวใหม่นะครับ
<laughs> ค่ะ
ที่น่าสนใจมากๆเลยถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
เออ ใช่ปะ จึง เราวนดูรอบๆก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาสั่งเอาป่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำไม่ต้องวนแล้วเดี๋ยวเราไปหยิบถ้วยแล้วมาตักไอติมแล้วมาเลือกตักเอาเลยดีกว่าเพราะที่
เลือกตักเองเลยเหรอ
ใช่ที่นี่ที่นี่ต้อง self-service
ปี๊ด
อืมนี่ถามผู้รู้
น้องคะ คือว่าพี่จะต้องไอติมตักยังไงอะไรยังไงอะคะ
เดี๋ยวลูกค้าต้องหยิบถ้วยด้านข้างค่ะถ้วยจะมีทั้งหมดสามไซส์ลูกค้าเลือกไซส์ไหนก็ได้แล้วก็กดไอศครีมเติมท็อปปิ้งแล้วก็มาชั่งน้ำหนักค่ะราคาเราคิดตามน้ำหนักกรัมละแปดสิบสตางค์ค่ะ
น้ำหนักคนกินหรือน้ำหนักของไอติม
น้ำหนักไอศครีม
เราไปดูกันดีกว่า
ไป
อืม นี่ไงเพชร
อืม
A B C สามไซส์
อืม
แล้วเราก็ไปกดเนี่ยไอติมนี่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 ที่กดที่กดที่กด
ตามหัวอ๋อ
เออ
อ่ะคนละถ้วยอันไหนชี้เดี๋ยวพาไปตัก
อ่ะโอเคค่ะ สาวใสอย่างเพชรต้องเป็นสตรอเบอรี่
อ่า very berry อ่านี่ขอตัก banana ก่อน
อันนี้
banana ก่อน banana นี่ดูฝีมือการกดนะ
อ่ะอ่ะอ่ะจัดมา
นี่เอามาแล้วต้องเหลือที่ไว้หน่อยเดี๋ยวไม่มีที่ตักท็อปปิ้ง
เออโอเค
มากโอ้โห
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
เออพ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 อ
เออเออสีสวยนะ
อ่า เออ
แล้วดูของเราดิสีจืดจริง อ่าคราวนี้ถึงเวลาท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกคิทแคท
เออใช่ทั้งหลายแหละขนม
นะจ๊ะแล้วก็ถั่วอัลมอนด์ต่างๆอ่าที่เป็นขนม
อันนี้เป็นขนมแบบรูปรูปตัว เป็นขนมปังกรอบอะเนาะ
อืมอืมอันนี้ของโปรด
เอออันนี้ก็น่ารัก
ขนมโคล่า
โคอาล่า
โคล่า
ลองคนอย่างละอันได้ไหม
วางตรงนี้เลยใช่ไหมครับ อ่าทีละถ้วยนะ อ่าโอเค
หนึ่งร้อยสามสิบสามบาท
อ่าสามสามนะอ่าอันนี้ของผม ไม่แพงนะสำหรับไอติมที่
โอเค อ่าเขาก็
ดีดีสุขภาพด้วย
วาเลนไทน์นี้เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพา คู่รักมาเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะพามาที่ร้านนี้ได้
อืม Many cups
เมนี่ค่ะ ท็อปปิ้งเยอะแยะเลยบริการเราดีไหมหรืออะไรนี้
โอ้โหหาหาหาเรื่องให้คู่ให้คู่รักเขามีรอยร้าวฉานนี่ถนัดจริงๆเลยนะ
มันเลือกกันได้จ้าเออ เออ คนไหนที่เป็นแฟนคลับดิฉันรบกวนพามาด้วยนะคะ ร้านเนี้ยค่ะ
เอาแล้วอยากชิมแล้วชิมดีกว่าอืม
อ่ะไป คือมันเป็นลักษณะไอติมเหมือนแบบไอติมโยเกิร์ตนะว่าไหม
อืม
นะว่าไหม
อันนี้ banana banana คุณผู้ชมกล้วยมากๆอืมแต่ดีครับกินนะต้นปีปีนี้จะได้ทำอะไรกล้วยๆทั้งปี
เหรอ คือง่ายใช่ไหม
อืม
เออ กินดีกว่า
อร่อยอ่ะนี่เลยนี่น่ากินนะ อืม เบอร์รี่เบอร์รี่นะ
เออเออ
เปรี้ยวใช้ได้เลย
หวานไหมวันนี้
หวานเจี๊ยบเลยวันนี้
ใช่
อืม
ไอศครีมที่เรากินก็อร่อยหวานเจี๊ยบเหมือนกันเนาะ
เจี๊ยบเลยเรื่องราวของความรักของพี่ทั้งสองก็หวานเจี๊ยบเหมือนกันเลย
ใช่เออ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงวันแห่งความรักทุกอย่างก็เลยหวานเจี๊ยบไปหมดเลยในรายการเราก็เลยหวานเจี๊ยบไปหมดเลยขอให้ความรักจงบังเกิดแก่ทุกๆท่านขอให้รักทุกสิ่งทุกอย่างรักคุณพ่อคุณแม่รักคู่รักรักน้องรักหมารักทุกอย่างนะคะก็สามารถรักได้
วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับเราสองคนต้องลาไปก่อน
จ้ะ
พบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันพุธ
ตอน
สี่โมงสิบนาที
ถูกต้องช่าง
ช่องห้า
โอเค
ในรายการ Wheel Share ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ